เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมแนะนำเลื่อยยนต์แบรนด์ดีๆให้ใช้กันอีกสักแบรนด์หนึ่งแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ของ JIAPU นะครับใครๆก็น่าจะรู้เนาะนะครับว่าแบรนด์ของ JIAPU นะครับเป็นแบรนด์ของประเทศจีนนะครับตัวนี้เป็นของจีนแท้เลยนะครับไม่ใช่ของจีนแดงด้วยนะแบรนด์นี้นะครับเขาผลิตในเรื่องของเลื่อยยนต์ไฟฟ้ามาเยอะนะครับแล้วก็ผลิตในเรื่องของเครื่องมือช่างต่างๆมาเยอะมากเลยนะครับถ้าหากว่าใครใช้ของแบรนด์ JIAPU อยู่ก็น่าจะรู้นะครับว่าของแบรนด์นี้เขามียี่ห้อแล้วก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับตัวนี้นะครับเป็นเลื่อยยนต์ที่ผ่านการใช้งานมาตรฐานอุตสาหกรรมมาแล้วนะครับการันตีได้เลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ดีและก็ทนแน่นอนนะครับสำหรับสเปคคร่าวๆของตัวเลื่อยนะครับตัวนี้ให้กำลังแรงสูงสุดถึง 9.9 กิโลวัตต์ความโตของลูกสูบนะครับอยู่ที่ 68มิลลิเมตรนะครับแล้วก็กระบอกสูบอยู่ที่ 80 ซีซีนะครับตัวเลื่อยนะครับมีรับประกันสินค้าจากผู้ผลิต 12 เดือนหรือว่า 1 ปีเต็มนะครับเลื่อยยนต์ตัวนี้นะครับจะระบายความร้อนได้ดีเพราะว่ามันมีท่อไอเสียถึง 3 รูแบบนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องเองก็ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยอย่างดีนะครับตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีนะครับในขณะที่เครื่องมันร้อนเนี่ยก็จะระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับสำหรับลานสตาร์ทนะครับตัวนี้เป็นลานดึงเบานะครับใช้ได้สำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับตัวเครื่องเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับมาพร้อมกับบาร์ JIAPU แท้เลยนะครับ20 นิ้วนะครับที่แถมมาในกล่องอย่างดี แล้วก็แถมโซ่มาให้ด้วยนะครับ2เส้นนะครับมีอุปกรณ์แล้วก็อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น O-ring หรือว่าประเก็นนะครับที่ใช้สำหรับในการเปลี่ยนหรือว่าใช้สำหรับในการซ่อมแซมตัวเลื่อยนะครับถ้าหากว่าเครื่องมีปัญหาประเก็นรั่วนะครับหรือว่าหัวเทียนบอดอะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะนำอะไหล่พวกนี้นะครับไปให้ช่างเนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องรออะไหล่เลยนะครับ